เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แจ้งข่าวด่วนจาก ธ.ก.ส.นะคะ ด่วนที่สุดถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ หรือแม้แต่ประชาชนทั่วไป 2 เรื่องด้วยกันสำคัญมาก ธ.ก.ส.แจ้งข่าวด่วนนะคะ และก่อนไปรับชมข่าวด่วนอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ไปที่เรื่องแรกเลยนะคะ ธ.ก.ส.ขอชี้แจงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโปรโมชั่นกู้ซื้อโดรนเกษตร DJI ตามเพจดังกล่าวนะคะ ธ.ก.ส.ได้แจ้งยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่ได้สนับสนุนโปรโมชั่นส่งเสริมการขายโดรนเพื่อการเกษตรกับฟาร์มาโดรน โดรนเกษตร โดรนพ่นยาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ผู้ที่สนใจเงินกู้เพื่อเทคโนโลยีทางการเกษตรกับ ธ.ก.ส. ท่านสามารถติดต่อทำเรื่องขอกู้กับ ธ.ก.ส.ติดต่อขอกู้กับทางธนาคารได้ตามเกณฑ์ปกติได้ทุกสาขา และสามารถนำเงินไปจัดซื้อเทคโนโลยีเพื่อการเกษตรจากบริษัทใดก็ได้ตามความพึงพอใจของลูกค้าเองนะคะ และหากพบเจอการแอบอ้างข้อมูล หรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์จาก ธ.ก.ส. ท่านสามารถสอบถามได้ที่ call center หรือ ธ.ก.ส. สาขาใกล้บ้านท่านนะคะ มาต่อที่เตือนเรื่องที่ 2 นะคะ ธ.ก.ส. ขอแจ้งระวังเพจแอบอ้าง ชื่อและโลโก้ ธ.ก.ส. เพื่อปล่อยเงินด่วนทันใจ ใครที่พบเห็นเพจที่มีการนำชื่อ ธ.ก.ส. หรือโลโก้ธนาคารไปแอบอ้าง เพื่อให้บริการพวกเงินกู้เงินด่วนต่างๆ ขอแจ้งเตือนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ประชาชนทั่วไป ได้ทราบว่า ธ.ก.ส. ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเพจเหล่านี้นะคะ โดยท่านสามารถติดตามอัปเดตผลิตภัณฑ์จาก ธ.ก.ส. ทาง Facebook ธ.ก.ส. BAAC Thailand ได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ หากพบเจอการแอบอ้างข้อมูล หรือธุรกรรมที่น่าสงสัย สามารถส่งข้อมูลหรือเข้ามาสอบถามได้ที่ inbox ได้เลยนะคะ อย่าติดต่อแชท อย่าคลิกรายละเอียด อย่าให้ข้อมูลส่วนตัว อย่าแอดไลน์กับเพจที่ไม่ใช่เพจตรง BAAC Thailand ของ ธ.ก.ส. นะคะ มีเพจนี้เพจเดียว ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดได้ที่ 025550555 ขอแจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ประชาชนทั่วไปนะคะ 2 เรื่องด้วยกัน อัปเดต 30 สิงหาคม 2565